เห็ดหลินจือ ราชาแห่งสมุนไพร คือยาจีนที่ใช้กันมานานกว่า 2,000 ปี มีสรรพคุณทางยามากกว่า 250 ชนิด เห็ดหลินจือมีมากกว่า 100 สายพันธุ์ โดยสายพันธุ์ที่นิยมและมีสรรพคุณทางยาที่ดีที่สุดคือ กาโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือแดง สารโพลีแซคคาไรด์ในเห็ดหลินจือแดง มีสารออกฤทธิ์ในแง่ของการฟื้นฟูที่มีผลต่อทั้ง 5 ระบบดังต่อไปนี้ 1. ระบบภูมิต้านทาน 2. ระบบหลอดเลือด 3. ระบบประสาท 4. ระบบต่อมไร้ท่อ 5. ระบบเผาผลาญอาหาร เห็ดหลินจือเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ คนปกติทานเพื่อบำรุงร่างกาย บำรุงสมองและป้องกันโรค ผู้ป่วยทานเพื่อฟื้นฟูร่างกาย เพิ่มภูมิต้านทาน และบำบัดรักษาโรค เห็ดหลินจือเลือกซื้อแบบไหนให้ได้คุณประโยชน์ทางยาสูงสุด เรียงลำดับจากน้อยไปมากดังนี้ เห็ดหลินจือบดแห้ง ให้สารสำคัญในเห็ดหลินจือน้อย เนื่องจากมีลักษณะหยาบ ไม่ละเอียด ทานแล้วร่างกายไม่สามารถดูดซึมสารสำคัญไปใช้ได้ เห็ดหลินจือเป็นชิ้นนำมาต้ม วิธีนี้ได้รับสารสำคัญในเห็ดหลินจือเพียง 30% แต่ก็มากกว่าวิธีแรก เห็ดหลินจือสกัด การผลิตซับซ้อน มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยใช้ในการสกัด ทำให้ได้สารสำคัญครบถ้วน สะอาด ปลอดภัย 100% จากผลการทดลองและวิจัย เห็ดหลินจือเป็นสมุนไพรที่มีความปลอดภัยสูง ทานติดต่อกันในระยะยาวไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีสารตกค้างแต่อย่างใด การทานเห็ดหลินจือในช่วงระยะ 1-2 สัปดาห์แรก จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย และเมื่อทานติดต่อกัน 3-4 เดือน จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้น จะพบว่าค่าของเลือดจะปรับตัวดีขึ้น และเมื่อทานติดต่อกันอย่างน้อย 6 เดือนอย่างสม่ำเสมอ แทบจะไม่พบอาการของโรคอีกเลย โรคมะเร็งและโรครุนแรงต้องทานเห็ดหลินจืออย่างสม่ำเสมอ ในปริมาณที่มากเป็นพิเศษ เพื่อให้มีตัวยามากเพียงพอไปตัดวงจรการลุกลามของโรค และสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาใหม่ เพื่อปรับสมดุลของร่างกาย DXN เห็ดหลินจือสกัด 100% สายพันธุ์กาโนเดอร์มาลูซิดัม ทุกขั้นตอนการผลิต สะอาดตามมาตรฐานสากล ฟาร์มเห็ดหลินจือออร์แกนิกที่ใหญ่ที่สุดในโลก